สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องหอม The Mood Scent จำหน่ายเทียนหอมจากไขถั่วเหลืองธรรมชาติ และก้านน้ำหอมกระจายกลิ่นแบบเข้มข้น ทุกกลิ่นถูกผสมผสานจากผู้เชี่ยวชาญ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อเครื่องหอม The Mood Scent ได้ที่ หน้าร้านเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้นสอง เซ็นทรัลเวสเกตชั้นหนึ่งโซนแฟชั่นพลัส ร้าน At First ชั้น G โซน A เอ็ม บี เค Center เว็บไซต์ เดอะมูดช็อป ดอท คอม
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> คุณอุ้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เนตร
หลับไปหรือยังครับคุณอุ้มครับ
ก็เกือบเกือบครับแต่ว่ายัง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 ได้อยู่ครับพี่
<laughs> ยังได้อยู่นะคุณอุ้มนะ
ครับผม
เออ เป็นการเล่ากันครั้งแรกคุณอุ้มโทรมาจากที่ไหนครับผม
อยู่ที่นนทบุรีครับ
อ่า ตามฉายาเลยนะ
อ่าครับ
เออ ฉายานี่ผมเป็นคนคิดให้เขาเองแหละ เพราะว่าในช่องเนี่ยมีหลายอุ้มเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวมันจะชนกัน
อ๋อฮะ
เออ มีทั้งอุ้มปลาแกะ อุ้มผ้าพันแผลนะฮะ อันนี้ก็คืออุ้มอีกอุ้มหนึ่งก็คืออุ้มเมืองนนท์แล้วกัน เออ นะ นะฮะ
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นการเล่าครั้งแรกในพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณอุ้มมีส่งรูปมาให้ผมดูด้วยนะครับ หลังจากที่เราคุยกันเบื้องต้นแล้วพอเห็นรูปเนี่ย ผมรู้สึกอึ้งกับสิ่งสิ่งนี้นะ คุณอุ้มนะ
ครับ
เออ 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 เอาคงไม่ตื่นเต้นนะ คุณอุ้มฟังจากน้ำเสียงอะไรต่ออะไรเนี่ย อืม ไหวนะ
อ่าครับครับ
ไหวเนาะ โอเค โอเค
ได้ได้อยู่ครับพี่
ค่อยๆ
ครับ
ค่อยๆเรียบเรียงแล้วก็ค่อยๆเล่าไป มา เรามาลุยกันเลยคุณอุ้ม เรื่องนี้เป็นยังไงครับ เชิญเลยครับ
เออเรื่องนี้เกิดขึ้นมาประมาณช่วงปีห้าแปดห้าเก้านะครับ
ครับ
ก็คือช่วงนั้นน่ะผมเออชอบซื้อพวกของโบราณของเก่ามาเก็บไว้สะสมอะไรเงี้ยทีเนี้ยก็ไปนำของเอ่องมมาจากแม่น้ำก็หลายสิบชิ้นมาก
อืม
เสร็จแล้วพอมาไว้ที่บ้านเนี่ยแล้วพอตอนกลางคืนเนี่ยมันมีเสียงผู้หญิงมามาเรียกชื่อผม
ครับ
ประมาณเที่ยงคืน
อืม
เรียกเรียกอุ้มอุ้มคือด้วยแบบเซนส์เราเราเรารู้สึกเลยว่าเรามันต้องเจอกันแน่นอนอ่ะของอะไรประเภทอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคคงไม่ดีละพรุ่งนี้เช้าผมก็เลยไปถวายวัดที่หนึ่งนะฮะที่ที่ปทุม
เออ อืม
เพราะว่าที่นั่นก็จะมีแบบเป็นพิพิธภัณฑ์ของโบราณเขาถวายให้กับหลวงพ่อส่งกับมือเลย
ครับ
พอถวายเสร็จปุ๊บกลับมามันไม่จบครับ
อืม
พอตกกลางคืนช่วงประมาณเที่ยงคืนช่วงแบบช่วงแบบเวลาใกล้จะหลับแบบเออเขาจะชอบเล่นผมตอนแบบเคลิ้มเคลิมใกล้จะหลับอะเล่นแบบไม่รู้ตัวก็เรียกอีกอุ้มอุ้ม
อืม
ผมก็เอ้ย ยังไงวะเนี่ยมันรู้สึกแบบ มันไม่โอเคแล้วแต่ก็พยายามแบบคิดเข้าข้างตัวเองว่าเอ้ยคงไม่มีอะไรหรอกคงจะปกติ
เออ
คงจะธรรมดา เสร็จแล้วคือวันที่สามก็มาเรียกอีกเหมือนเดิม ทีเนี้ยคืนที่สามเนี่ยมันแปลกไปอย่างหนึ่งคือผม ได้ยินเสียงคนคุยกันตรงหน้าบ้าน
อืม
เหมือนคนเหมือนเหมือนคนคุยทะเลาะกันนะฮะแต่ฟังไม่ออกว่าอะไรเราก็แบบเอ้ยมันทะเลาะอะไรกันเนี่ย
อืม
ก็เดินไปฟัง ปรากฏว่าพอเดินเข้าไปใกล้เสียงมันเฟดมันหายไป
เออ
พอเดินกลับเข้าห้องมาใหม่มันก็ดังอีกมันก็ทะเลาะกันอีก
ครับ
เดี๋ยวจะจะเฉลยตอนท้ายนะครับว่าคืออะไรเราก็เดินเข้ามาอีก
เออ
มันก็เงียบอีกมันก็เป็นอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบเออไม่สนใจก็เลยปิดประตูแล้วก็นอน ทีเนี้ย เอ่อ มาช่วงคืนวันที่สี่ ก็มาเรียกอีกเหมือนเดิมเรียกอุ้มอุ้มทีเนี้ยผมพลาด ผมดันไปขานรับ เพราะว่าผมคิดว่าเป็นแม่
อ๋อ อ๋อเป็นเสียงผู้หญิงใช่ไหมที่มามาเรียกอ๋อ
ใช่ฮะ ใช่ใช่เป็นเสียงผู้หญิงแบบเสียงจะคล้ายๆแม่ผมอะเสียงออกจะดุๆนิดนึงอะไรเงี้ย เออผมก็เลยขานรับ พอขานรับมาเสร็จ หลังจากนั้นมาชีวิตเปลี่ยนเลย
อา
กลับบ้านมาตอนเย็น ปวดไหล่ปวดคอ แบบลุกไม่ขึ้นเลยอ่ะมันมันเหนื่อยมากอ่ะเหมือนโดนใครกดไว้แบบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอออกไปทำงานไปไปที่ไหนไปข้างนอกเนี่ยไม่เป็นไร
อืม
แต่พอกลับบ้านมาเมื่อไหร่เนี่ยพอช่วงแบบเอ่อช่วงเวลาผีตากผ้าอ้อมเนี่ยนี่จะเป็นเลยจะหนักมากเป็นอย่างงี้
เออ
แต่ก็แต่ก็พยายามคิดว่าคิดว่า เฮ้ยคงไม่มีอะไรหรอกมั้งคงคงคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะตอนแรกก็แบบคงคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็ไม่เชื่อ แต่มัน มีเรื่องที่แปลกใจอย่างหนึ่งคือ ผมอะกลับกลายไปคิดถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นเพื่อนเก่าผม คือคิดถึงมากเลยไม่รู้เป็นไรไม่รู้แบบพยายามจะติดต่อจะโทรหาอยากจะอะไรเงี้ย
อืม เออ
พอผมติดต่อผมโทรไปหาเขาเขาก็คุยกับผมแบบคุยแบบเหมือนแบบเชิงเชิงอ่ะ เหมือนแบบ ในที่สุดก็มาง้อฉันละสิอะไรอย่างเงี้ยฮะในความรู้สึกอะแต่แต่ผมไม่รู้นะว่าว่าเขาทำอะไรแต่ผมอันเนี้ยผมไม่รู้
อ๋อเหรอเออ ครับ
เสร็จแล้ววันเวลาก็ผ่านไปทีนี้เพื่อนฝูงก็ แวะมาเที่ยวบ้านมาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าเห็นผู้หญิงชุดขาวนะเดินอยู่ตรงข้างนอกนอกหน้าต่าง
อืม
เดินไปเดินมาผมบอก เฮ้ยแม่เปล่าบอกนะบอกแม่อะไรพี่ดึกแล้วนะแม่พี่หลับแล้วไม่ใช่หรออย่างเงี้ยตอนแรกก็คิดว่าคงตาฝาด ทีนี้เพื่อนคนที่สอง ก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำ ก็เห็นอีก
อืม
ว่ามีผู้หญิงนั่งอยู่กลางบ้าน
ครับ
ใส่ชุดสีขาวผมยาวๆแบบกระเซิงกระเซิงหน่อย แต่เขาคือเขากลัวมากอะนะครับแต่เขาแต่ผมก็ไม่เชื่อนะผมว่าตาฝาดคงไม่ละเพราะว่าเราก็เออเราชอบเก็บของเก่าของอะไรเงี้ยคงคิดไม่คิดว่าน่าน่าจะมีอะไร
อืม
ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกอีกตอนท้ายเหมือนกันว่า เขาเข้ามาแล้วเขามาอยู่ในไหนนะฮะ
อืมอืม
เอ่อ แล้วก็ มีเพื่อนอีกเอ่อกลุ่มใหญ่ มานั่งที่บ้าน ก็จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอกลับบ้านไป เขาก็โทรมาหาผม เราก็บอกว่า เฮ้ย มีผู้หญิงตามมาบ้านนะตามมาห้องนะ บอกมาเคาะประตู เราก็มาส่งคือแบบเขาเป็นคนแบบ อ่าเหมือนแบบปฏิบัติแบบอะไรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขามาถีบประตูมาพังเนี่ยบอกจะมาทำไมกูจะไปยุ่งกับเขาทำไมฮะมึงไม่ต้องมายุ่งอะไรอย่างเงี้ยมันตะคอกแบบมาโวยวายมาใส่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เฮ้ย
เออสาระเขาคือเขากลัวมากเขาก็เลยโทรไปหาคนที่รู้จักเขาเหมือนกันคงเอ่อเป็น พวกแนวแนวแบบ อ่านั่งสมาธิปะอ่าอะไรประมาณนั้นนะพี่
ถือศีล อา ครับ
เขาบอกว่าอย่าไปยุ่งนะ บอกอย่าไปเที่ยวอย่าไปบ้านนี้อีกบอกมัน มันมีอะไรมันแฝงอยู่ในบ้านเขาพูดอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วเขาแล้วเขาก็ไม่ติดต่อผมก็ไม่ยุ่งกับผมอีกเลย ทีนี้ ผมก็เริ่มแบบชักเริ่มตังหงิดใจแล้วเฮ้ย แล้วมันมาจากไหนอะมันจริงเหรออะไรเงี้ย ประกอบกับพอเรากลับบ้านมาอาการมันหนักกว่าเดิมครับพี่
ครับ
มันเริ่มมันมันเริ่มแบบไม่เป็นตัวของตัวเองมันเริ่มเบลอ เริ่มเบลอแบบ เอ่อเหมือน เหมือนพี่เน่เคยยืนแบบเหม่อๆไหมฮะ เหมือนยืนแบบคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าแต่มันควบคุมตัวเองไม่ได้อะ
เออ อ๋อ
ทีเนี้ยอาการมันหนักตรงที่ผมมาไปยืนตรงหน้าบ้าน อยู่ๆผมก็เดินออกไปเองผมก็ผมก็ไม่รู้ตัวนะฮะ เดินออกไปเองผมก็ยืนแบบเหม่อๆ เออเออแบบไม่รู้ตัวเลยอะสาระรถขับมาเขาก็บีบแตรบีบแตรนานมากกว่าผมจะจะแบบรู้สึกตัว
อืม เออ
ว่าเหมือนรถเหมือนรถกำลังจะชนอะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย เหมือนผมแบบไม่เป็นตัวของตัวเองแล้ว
อืม
อ่าทีนี้ ก็เลยโทรไปปรึกษาน้องที่เป็นญาติกันอยู่ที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 ่ต่างจังหวัดทางภาคอีสานจังหวัดหนึ่งนะครับขอขอไม่เอ่ยเนาะ
ครับ
เอ่อ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวให้รอมาหน่อยแล้วกันว่าเป็นยังไง ผมก็ขับรถไปที่จังหวัดนั้น เราไปเจอกับน้องคนหนึ่งคือน้องคนนี้เขา เขาเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมนะฮะ
อืม
ก็เล่าทุกอย่างให้เขาฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาก็บอกว่าพี่ มันตามพี่มาด้วยนะ
เออ
มันอยู่หน้าบ้าน
ครับ
เดี๋ยวหนูจะไปคุยให้ว่าเป็นยังไง เขาก็เลยเดินไปหน้าบ้านเขาเขาหายไปประมาณเกือบสิบนาที เสร็จแล้วก็เดินเข้ามา แล้วก็บอกว่าพี่หนูเอาไม่อยู่นะ
อืม
มันมันน่ากลัวมากเลยพี่มัน เออลักษณะเขาก็บอกรูปร่างสันฐานคือแบบ เป็นตัวขาวๆแขนยาวขายาวแบบผอมๆแล้วผมกระเซิง
อืม ครับ
แล้วแล้วแล้วเป็นตาขาวแล้วเป็นแบบจุดดำๆอะคือผมฟังแล้วผมผมกลัวมากเลยอะผมสยองเลยบอกเฮ้ยมัน
เออ เออ
แบบเฮ้ยมันนี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ยอะไรเงี้ย บอกพี่พี่พี่ไม่ต้องออกไปไหนนะพี่อยู่ในบ้านนี้ เขาก็เลย โทรหาทางฝั่งญาติไกลๆกับผมอีกคนหนึ่งซึ่ง
อืม
เอ่อเขาเป็น เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ที่หนึ่งแล้วเสร็จแล้วเขาก็เอ่อนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ย
ครับ
คือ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 เป็นครูบาอาจารย์
อา
สอนแบบเด็กเด็กนักศึกษาอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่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 ได้เป็นหมอผีหรืออะไรเสร็จแล้ว
อ๋อ เป็นเป็นครูสาย เอ่อ ศิลปะ
ใช่ใช่ใช่
นาฏศิลป์ อะไรประมาณนี้ อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับพี่
ครับ
อ่าทางฝั่งอาจารย์เขาก็เลยตรวจดูแล้วก็เช็คให้ แล้วก็บอกว่า บอกเฮ้ยมันแรงมากแล้วมันไม่ไหว มันปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะต้องรีบจัดการ เขาเลยบอกว่า ให้กลับบ้านไป แล้วไปเอาแจกันแจกันหนึ่งมา เพราะตอนที่เราไปขานรับเขาเสร็จอ่ะ มันมาสิงอยู่ในของโบราณในบ้านผม
อืม
ซึ่งเป็นแจกันที่ผมส่งให้พี่เนดูเป็นแจกันโบราณเป็นแจกันสีเลือดอ่ะ
ครับ เออขึ้นที่หน้าจอแล้วครับ
อ่ะฮะ ครับผม น่ากลัวมากเลยพี่
เออ ๆ ๆ
เออเขาก็เนี่ยเขาบอกมาสิงอยู่ที่นี่ ซึ่งไอ้ตรงจุดที่ผมวางเนี่ย มันทำมันติดกับหน้าต่างแล้วก็ติดกับโต๊ะ
อืม
นะฮะเลยทำให้เพื่อนผมอะที่มาแล้วเห็น ครับผมก็
อืม
เอ่อพอ เขาบอกว่า แต่พอกลับไปเนี่ยนะ เธอต้องระวังตัวให้ดี เพราะว่า มันตามเธอเพราะมันจะเอาเธอแน่นอน
เออ
อืมเธอได้ยินเสียงอะไรสูบนี่อะไรเธอไม่ต้องไปสนใจ เธอทำใจนิ่งๆไว้
ครับ
แล้วตอนเช้าเธอต้องขับกลับ ขับรถกลับมาที่นี่ใหม่ละกัน
เออ
เขาก็บอกผมแบบนี้ทีนี้ผมก็เลย ขับรถกลับเลยตอนสามทุ่มกว่าฝนก็เริ่มตกกันพรำ
อืม
ไม่แน่ใจว่ามันจิตมันเปิดหรืออะไรทีนี้ผ่านตรงถนนเส้นสีคิ้ว ตรงที่ประสบอุบัติเหตุกันเยอะ
อืม
เหมือนจิตเปิดหรืออะไรไม่ทราบอะพี่เออผมเห็นเด็กผู้ชายอะครับ
เออ
นั่ง เอามือเกาะราวกลางถนน แล้วก็โยกตัวไปมา
อืม อืม
ล้านหน้าอีกนิดนึงเนี่ยมันจะโดนกระจกรถผมอยู่แล้วอ่ะ
อุ๊ย
ซึ่งซึ่งคือผมต้องนิ่งมากอ่ะถ้าผมไม่นิ่งคือผมอาจจะประสบอุบัติเหตุก็ได้
ครับ
เราก็พยายามจะไม่มองไม่ทักเพราะกลัวมันกระโดดเกาะกลัวมันตามมา ครับ ก็เลยขับรถกลับมาบ้านซึ่งก็หลายร้อยโลอยู่ กลับมาบ้านเสร็จปุ๊บก็มานอนซึ่งก็กลัวนะพี่แล้วก็นอนไม่หลับ
อืม
สักพักมันก็ได้ยินเสียง ผู้หญิง อ่าคาง ผสมปนกับร้องไห้
อื้อฮือ
มันปนไปหมดเลยอะพี่คือมัน
อืม ๆ
แบบ อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์
เออขนลุก
เอออารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยพี่คือแบบมันดังไม่หยุดเลยอะ
เออๆ
ซึ่งผมอะได้ยินคนเดียวคือตอนนั้นผมคบกับแฟนอยู่แต่ว่า คือแฟนผมเขาไม่มีใครได้ยินเลยคือผมได้ยินคนเดียว
ครับ
มันร้องอยู่อย่างนั้นเนี่ย ร้องสักพักหนึ่งจนผมก็แบบเออผมก็เลยหลับไป ทีนี้ พอตอนหลับไปเสร็จปุ๊บ คือตื่นแล้วอ่าพอตื่นเช้ามา ก็เลยขับรถกลับไปที่เดิม
อืม
ในระหว่างที่กำลังขับรถไป อ่า ทางน้องเขาก็โทรมาบอกพี่ อย่าเพิ่งเข้ามาในหมู่บ้านไปจุดธูปไปปักก่อนไปบอกก่อน
หมายถึงว่า
อะไรเงี้ย
ตอนขับรถไปเอาแจกันอันนี้ไปด้วย
ใช่ใช่ครับเอาจากกันแล้ว
เออๆ เออ
ก็เข้าเข้าเข้าถึงจังหวัดแล้ว
เออ
บอกให้จุดธูปให้บอกก่อนแบบอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยจุดธูปก็เลยบอก พอจุดธูปบอกเสร็จปุ๊บทีเนี้ยก็ขับรถเข้ามาจนถึงมาเอ่อจนถึงหน้าบ้านแก
อืม
แกก็เดินออกมา แกก็บอกพูดมาว่า แหมมีตัวอื่นตัวผู้มากันเยอะเลยนะแกพูดอย่างเงี้ย
เฮ้ย เออ
ผมก็แบบเฮ้ยอะไรมันแฝงมาอยู่วะอะไรเงี้ย ก็เลยเดินเข้าบ้านไป ก็หยิบแจกันหยิบอะไรนั้นมา แล้วแกก็พูดกับแจกัน มึงมายุ่งกับเขาทำไม
อืม
มันบอกว่ามันโดนสั่งมา
อ๋อ
มีคนสั่งมา
ครับ
มันก็เลยมาแฝงอยู่ในแจกันในบ้านผม พอ เอ่อ อาจารย์เขาเลยบอกว่า ผีกับคนมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะบอกไม่ได้มันจะเอาไปอยู่ด้วย
อืม
อืมเพราะว่าเลือกแล้วอยากได้คนนี้เอาไปอยู่ด้วยบอกไม่ได้ไม่ได้
อืม
อาจารย์เขาเลยทำพิธีทำพิธีไล่ของเขา
ครับ
สวดสวดสวดอะไรพวกเนี้ยพี่พี่เชื่อไหมแบบผมเอาของมาประมาณสองอย่างอ่ะมันมันสั่นอ่ะจากกันอ่ะ
เฮ้ย
มันสั่นกึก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 มันก็ล้ม
โอ๊ย ในขณะที่อาจารย์สวดใช่ไหม
เออ
แจกันสั่น
ใช่ใช่ใช่
เออ
มันสวดมันก็ล้มไปเลยอ่ะผมแบบต่อหน้าต่อตาผมอ่ะเขาบอกอย่าเพิ่งกลับบ้านนะเขาไม่ให้ผมกลับบ้านนะ
เออ
เขาบอกว่าหลังเสร็จจากพิธีนี้เขาก็ให้ผมอาบน้ำมนต์อาบอะไรเสร็จแล้วเขาก็บอกว่า เอ่อไปบวชซะไปนุ่งขาวห่มขาว
อ๋อ
ห้ามกลับบ้านเด็ดขาดผมผม
ครับ
แล้วผมจะบอกให้ทีหลังว่าทำไมก็ บอกให้ไปเนี่ยไปบวชนุ่งขาวห่มขาวก่อนซะ สักสามคืน
อืม
ผมว่าเอ้าแล้วผมอยู่ต่างจังหวัดผมจะไปบวชที่ไหนอะอย่างเงี้ย ผม เราก็ ไม่เคยบวชแบบต่างจังหวัดมาก่อนอย่างเงี้ยแต่ว่านุ่งขาวห่มขาวใน
อืม
แถวปริมณฑลน่ะเคยบ้าง
ครับ
ทีนี้ก็เลยได้ที่หนึ่งเป็นวัดป่า แล้ววัดป่ามันน่ากลัวใช่ป่ะพี่
อืม
ผมก็เลยต้องเข้าเข้าไปบวชในวัดป่านั้นนะ พอเข้าไปบวชในวัดป่าเสร็จก็ต้องอยู่ประมาณ อยู่สามคืนเลยนะครับ
อืม
อยู่ในสามคืนในแต่อยู่ที่นั่นน่ะก็ก็เจอเรื่อง แปลกๆอีกผมไม่แน่ใจว่าว่าเขาตามมาหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
ครับ
ซึ่งเวลา ในช่วงที่นอนเนี่ยคือวัดป่าเนี่ยมันจะเป็นวัดป่าที่แบบที่แบบเงียบแบบสงบมาก
อา
แล้วคนที่มานอนเนี่ย มันก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นกุฏิยาวๆหน่อยใช่ไหมฮะเพราะว่าเออนักบวชชายก็ต้องนอนด้วยกันทีเนี้ยคืนแรกก็คนก็ยังเยอะอยู่
ครับ
คืนสองค่อยๆหาย พอคืนสามเนี่ยมันเหลือไม่กี่คน
อา
แล้วผมอ่ะโดนอีกพี่โดนในคืนที่สาม ก็คือนอนนอนหลับๆอยู่ไอ้เราก็นอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้วเพราะว่ามันค่อนข้างน่ากลัว
อืม
มันมีคนมันกระตุกขากางเกงผม
เออ เออ
กระตุกแบบกึกแบบพี่พี่เชื่อไหมกระตุกแบบขาผมสไลด์ออกไปเลยเลื่อนเลยอ่ะ
อุ๊ย
เออแบบ มันมืดมากแล้วมันน่ากลัวเพราะว่าต้องต้องตื่นตีสามต้องไปสวดมนต์ไปอะไร
ครับ
ก็คืนนั้นผมก็เลยนอนไม่หลับเลยก็ก็พยายามแบบไม่หลับไม่อะไร
อืม
ทีนี้ก็เลยพอถึงครบกำหนดสี่วันเสร็จปุ๊บเอ่อทางญาติเขาก็โทรมา เขาบอกว่ากลับบ้านไม่ได้แล้วทีเนี้ยกลับบ้านไปอ่ะอ่าลืมบอกไปว่าอาจารย์เขาให้น้ำมนต์มา
อืม
เขาบอกว่าพอมาถึงตรงหน้าบ้านเนี่ยให้ เอาน้ำมนต์เนี่ยราดรถราดอะไรก่อนแล้วก็บอกไม่ให้สิ่งชั่วร้ายที่มันตามมาอะไรเงี้ย
อืม อืม
ให้เอออย่าอย่างนั้นนะ
ครับ
ผมก็เลย กลับบ้านมา ก็คือใช้ชีวิตปกติ แต่อาจารย์เขาเสียสละมากเลยนะครับเขา เป็นคนที่แบบเก็บแจกันไว้ในอารักขาของเขา
อ้อ
ซึ่งเวลาวันพระเนี่ยวันดีคืนดีมันก็จะสั่น เหมือนมันโดนสะสะกดมาไงพี่
ครับ
แต่ของอะผมไม่รู้ว่ามันกลับไปหากับผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าเนี่ยผมไม่ทราบ
อืม
แต่ทุกวันพระทุกวันโกนอะไรเงี้ยมันจะสั่นมันจะมันจะกลิ้งบางทีเขาตั้งไว้บางทีมันก็เอ็นมันก็ล้มลงไปอะไรเงี้ย
ครับ
อ่าฮะซึ่งเวลามันก็ผ่านมาหลายปี ญาติผมก็เขาก็ไปเที่ยวบ้านอาจารย์ เขาก็ถ่ายรูปกลับมาให้ดูก็คือแกยังเก็บไว้อยู่
อ๋อ
จากกันนั้น อ่าฮะ
ครับ
ครับผมเสร็จแล้ว
อืม
ทีนี้ก็จะ เอ่อเล่าให้ฟังก่อนว่าเฉลยให้ฟังก็คือ ผมก็ถามกับอาจารย์ว่า เนี่ยมันมีเสียงคนคุยกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันคืออะไร เขาบอกว่าเจ้าที่ในบ้านผมเนี่ยพยายามเจรจาต่อรองคือมันพยายามจะเข้าเข้าบ้านให้ได้
อ้อ
อ่าเหมือนแบบเหมือนอีกมิติหนึ่งเขาคุยกันอยู่อะพี่
ครับ
พอผมเดินมาเสร็จปุ๊บเสียงมันเฟดมันหาย เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้
อา
แต่พอผมขานรับเสร็จปุ๊บเขาทำอะไรไม่ได้แล้วเขาช่วยอะไรไม่ได้
อ้อ
มันเหมือนเราแบบเรียกเขาบ้านเขาเข้าบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าฮะอย่างนั้น ก
อืม
็ ทีนี้ก็คือว่า อ่า อาจารย์น่ะเขาให้อาบน้ำมนต์
อืม
ทุกๆทุกๆวันพระทุกอะไรเงี้ยต้อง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 อาบแบบกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ครับ
เขาก็บอกว่า เอ่อผู้หญิงคนเนี้ย ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาติดต่อไม่ต้องมาอะไรอีกนะ เวรจะได้ไม่ไม่นั้นต่อกัน
อืม
ซึ่งผมก็มารู้ทีหลังว่า เขาเป็นคนเล่นของมากแล้วผมก็ไม่ได้เป็นผู้ชายคนเดียวที่ที่โดนเขาทำใส่
อื้อฮือ น่ากลัวจัง
ซึ่ง
อืม
ใช่อะซึ่งคนอื่นเขาก็โดนเขาโดนแล้วก็แบบก็ยอมแบบ
โอ้โฮ
ยอมดูแลเขาหรือเอาอะไรเขาอะไรประมาณอย่างเงี้ยฮะซึ่งซึ่งซึ่งโดนโดนกันหลายคนมาก
อ้อ ครับ
ครับ ทุกวันนี้ชีวิต เขาก็ยังใช้ชีวิตแบบปกตินะฮะแต่แต่เพื่อนผมบอกว่าดูแบบเหมือนเขาแบบ เออเหมือน เหมือนผอมเหมือนซูบลงเนี่ยเวลามันผ่านมาหลายปีเหมือนโดนกินตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ ครับ
ไม่แน่ใจ ส่วนเอ่อเรื่องผีก็คือที่ มันมาหน้าบ้าน
อืม
มาหน้าบ้านที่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 ญาติผมพี่น้องผมออกไปคุยให้อ่ะ
ครับ
เขาก็ไปเล่าให้ญาติผมอีกคนหนึ่งฟัง ซึ่งเขาก็อธิบายรูปพรรณสันฐานอะไรอย่างเงี้ยให้อาจารย์ เขาฟังด้วยซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าตรงกันเลยบอก มัน ลักษณะเหมือนผีเหมือนเอ่อเหมือนแบบ เหมือนเดอะลิงอะพี่เขาขาวซีดๆอะแต่ตัวสูงแขนขายาวเดินแล้วเก้งก้างแล้วแบบ
เออ เออ ครับ อื้อฮือ
ตาขาวแล้วมีแต่จุดดำๆอะคือมันคือเขาสยองมากเลยพี่คือคือเขากลัวมากเลยนะ
อืม อืม ๆ
มัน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 แรงมากอะ แล้วก็เอ่อ ที่ผมอยู่หน้าบ้านเนี่ยแล้วผมเออเออไม่เป็นตัวของตัวเองคือเขาบอกว่าเขาอะ
อืม
เขากินปานชีวิตผมไปแล้ว
อืม
มันจะค่อยๆดูดจะค่อยกินแต่ว่ามันเขาเขาเขาจะไม่กินเครื่องในผมเขาจะทำให้
ครับ
อ่าสมองผมระบบความคิดแล้วผมเปลี่ยนไปหมดแล้วเสร็จแล้วมันก็จะลากผมจะพาผมไปฆ่าตัวตาย
อืม ครับ
ใช่ฮะส่วนใหญ่ที่อาจารย์บอกว่าคนที่ฆ่าตัวตายก็เป็นเงี้ยพอจิตมันเริ่มตกอ่อนๆมันก็จะบอกอย่าอยู่เลยไปฆ่าตัวตายเถอะ ไปฆ่าตัวตายเถอะเนี่ยมันจะเป็นทรงแบบนี้กัน
เออๆ ครับ
ครับก็ คือเขาจะเอาผมไปอยู่ด้วย
อื้อฮือ
ตอนนี้ก็
เออ
จบหมดทุกอย่างแล้วครับก็
ครับ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้โฮ เฮ้ย ฟังเรื่องคุณอุ้ม ผม ผมรู้สึกกลัวเลยอะ
<laughs> ครับ
เออ นี่เดี๋ยวถามก่อนเลยคุณอุ้มครับ
ครับ
ตอนนี้เราขึ้นภาพเป็นรูปแจกันถูกไหมฮะ ถามก่อนเลยแจกันอันเนี้ย
ครับพี่
คุณอุ้มไปได้มาจากไหนตอนแรกเลยที่ยังไม่ได้มีอะไรเข้าไปอยู่ในนี้ฮะ
เอ่อซื้อมาจากร้านขายของเก่านะพี่
อ๋อ เป็นคนชอบเล่นของเก่าชอบสะสมซื้อมาขายไปอะไรประมาณนี้ถูกไหม
ครับ ด้วยด้วยครับพี่ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้
ไม่มีเลยครับพี่ไม่มี
เออ ใช้ชีวิตตามปกติเพราะว่าเราเป็นคนชอบแบบนี้นะฮะ แล้วหนึ่งในนั้นก็คือแจกันตัวเนี้ยฮะ ตั้งไว้นานแล้วก็ไม่ได้มีอะไร ถูกไหม
ใช่ครับผมไม่มีอะไรครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นสิ่งสิ่งนี้ ซึ่งปัจจุบันนี้แจกันอันนี้ก็ยังอยู่ที่อาจารย์
ใช่ครับ
อ๋อ โอ้โห ผมมองรูปแจกันนะ มันผนวกกับความสวยนะ
ครับ
อ่าเริ่มต้นการเห็นก่อน มันดูสวย
ครับ
แต่สีที่ทาเนี่ย
ครับ
มันดู มันดูนั่นไปหน่อย เนาะ
ครับ
เราเห็นแจกันมาเยอะก็จะจะไม่ค่อยเป็นสี
ครับ
อ่าพูดตรงเป็นสีเลือดอ่ะ
ครับ
เออ แต่ลายศิลปะพวกมังกรอะไรต่ออะไรเนี่ยมันดูสวยงามมาก อืม
ครับผม
โอ้โห นี่คือหนึ่งเรื่องที่คุณอุ้มนำมาเล่า เล่าเป็นครั้งแรก ผมรู้สึกเออ คุณอุ้มเล่าเรื่องได้ดี แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย มันดูเรียวมากนะ เพราะว่าเสียงคุณอุ้มเนี่ย ขณะที่เล่าเนี่ยมันสั่นไปด้วยนะ
โอ้คือ
เสียงสั่นเลยนะ
อินเลยครับ นึกถึงแบบ นึกถึงช่วงนั้นน่ะที่ตัวเองแบบเวลาไม่เป็นตัวของตัวเองติดต่อกันหลายวันเนี่ย มัน มันเป็นอะไรที่แบบว่า <tsk> มันใครไม่โดนไม่รู้อะพี่ มัน อืม
คือนึกถึงวันนั้นน่ะ วันที่คุณอุ้มเนี่ย ขับรถกลับมาเนี่ย ซึ่งโอ้โหวันนั้นเป็นวันที่น่ากลัวที่สุดนะ ลองนึกดูว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในอะไรบางอย่างที่มันพยายามจะเล่นเราอะแล้วต้องขับรถกลับบ้านนะ แล้วก็ไปเจอโน่นเจอนี่เนี่ย ถ้าเกิดว่าคนไม่มีสติหรือว่าจิตมันไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ย มันอาจจะประสบอุบัติเหตุได้นะ
จริงครับพี่ เพราะเอ่อ
อืม
ตรงจุดนั้นเนี่ยประสบอุบัติเหตุกันเยอะมาก
เออ
แล้วคงไม่มีใครแบบ สามสี่ ทุ่มฝนก็ตก เอามือมาจับราตัวเองแล้วโยกไปโยกมา
โอ้ยแล้วเป็นเด็กด้วยถูกไหม
หรอก <chuckles> ครับ เป็นเด็กพี่ อายุน่าจะ เอ่อ ผมดูจากใบหน้าเขาแล้วน่าจะประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด
โอ้แสดงว่าเห็นชัดมากเลยคุณอุ้ม
โอ้ เช็ด ชัดมากพี่ ชัดมาก คือมันติดกระจกมากอะ แล้วผมอะดันไปเผลอไปมองกระจกมองข้างมองหลังไง
อ๋อ
ก็ จริง ๆ แล้ว ก็ ก็ไม่ควรมองครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มองกลับมา ตอนแรกก็คิดเอ๊ะ
อืม
ถ้าเกิดไปมองแล้วมันกระโดดเกาะมันตามมาอีกทำไงแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่ เอ่อ ลืมไปนิดหนึ่งครับ ที่อาจารย์แกบอกว่า
ครับ
มันมีพวกที่มันกระโดดที่มันตาม ที่มัน
อ่า
ที่บอกว่ามันตามมาอีกนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็คืออย่างงี้ครับพี่ อาจารย์แกดูให้ แกบอกผมบอกว่า บอก เอ่อ "เธอรู้ไหม สถานที่ที่เธอชอบไปอะ มันมีอยู่ สอง ที่ ที่เวลาเธอไปอะ แล้วมันจะตามมา
อืม
หนึ่ง คือโรงบาล"
อืม
สองคือวัดร้าง วัดเก่าวัดโบราณแบบอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อืมเขาเหมือนแบบเออเวลาเขาเกาะเขาตามมาอะไรเงี้ยเหมือนแบบ บางทีเหมือนอาจอาจจะเห็นแสงเห็นอะไรในเราหรือเปล่าเนี่ย
อืม
แล้วคิดว่าเราแบบว่าเออเราอาจจะแบบ เอ่ออยู่ในช่วงแบบดวงตกหรือเปล่านะคือช่วงนั้นผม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 ไม่สายพระด้วยไงพี่
ครับ เออ
เดี๋ยวนี้สายพระตลอดแล้วไปไหนมาไหน
อืมโอ้โฮ
เขาก็เลยตามมาแต่พอตามมาเสร็จเนี่ยมันบางตนน่ะมันเข้าบ้านไม่ได้เพราะเราไม่ได้เชิญแต่พอเราออกจากบ้านไปเสร็จปุ๊บเนี่ยช่วงเวลาผีตากผ้าอ้องเนี่ยมันจะมีฤทธิ์มันจะมีพลังไงพี่
ครับ อืม
มันก็กระโดดมันก็เลยตาม
อืม
ครับ
อืมโรงพยาบาลก็ถูกต้องฮะมีคนเกิดแก่เจ็บตายมีดวงวิญญาณ เยอะแยะมากมาย วัดร้างก็ต้องแน่นอนแหละฮะเมื่อพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เริ่มจะด้อยลงเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเข้าไปสักการะไม่มีเอ่อคนไปนับถือกราบไหว้พลังแห่งสิ่งไม่ดีมันก็จะ มากขึ้นอันนี้จริงเลยคุณอุ้มเออ โอ้โห
เอ่อวัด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 ร้างนี่ไม่ใช่หมายความว่าผมไปเที่ยวท้าพิสูจน์นะพี่
อืม
คือเป็นวัดแบบเป็นโบราณสถานอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ครับเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ครับ อ๋อครับครับครับ โอ้โฮครับนี่คือเรื่องแรกที่คุณอุ้มนำมาเล่าในช่องพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนแล้วเชื่อว่าคุณอุ้มน่าจะมีอีกหลายๆเรื่องที่ตามมา เกี่ยวกับเรื่องผีนะเกี่ยวกับเรื่องผีไอ้เรื่องโดนคุณทรงคุณไสยเนี่ยขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้ว
มีครับมี
เนาะ
ครับ
เรื่องเรื่องเรื่องเอ่อเร้นลับเรื่องผีอะไรน่าจะมีนะ
มีมีครับเป็นคนในครอบครัวที่โดนมาเหมือนกันก็ต้องตามแก้ไขกันอยู่
อ๋อ อ๋อเหรอ
หลายปีมากตั้งแต่ผมอายุสิบสี่จนถึงมหาลัยปีสอง
โอ้ โอ้โฮ อันนี้ก็คุณคุณไสยเหมือนกัน
ครับ อ่าเป็นเป็นคุณใส่ครับพี่แต่ว่า คือพี่ชายผมเขาดันไปหาเรื่องใส่ตัวเองอยากลองเองสุดท้ายก็ต้องมา
อ๋อ
ลำบากกับครอบครัวอะไรเงี้ย
เออเออเออ ได้คุณอุ้มเดี๋ยวยังไง
ครับ
อ่าอยากให้เล่าเนาะเออเพราะว่าอยากฟังอ่ะเพื่อนๆหลายๆคนก็อยากฟังกันนะ ถ้ายังไงก็เรียบเรียงอะไรต่ออะไรก็เดี๋ยวมาเล่ากันใหม่นะเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ ครับ
เออมันมันจะมีผลไหมกระทบกับครอบครัวไหมหรือว่าไม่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 ได้มีผลอะไร
อ่าไม่มีครับพี่เพราะว่าผ่านมาหลายสิบปีมากแล้วครับ
อ๋อ
เรื่องราวมันค่อนข้างค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อยนิดนึงเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปลำดับให้ดีแล้วเดี๋ยวโทรมา
ได้ได้ได้ ได้ครับได้ครับคุณอุ้ม
เล่าให้พี่ฟัง
เอาละฮะค่ำคืนนี้ก็ต้องบอกว่าขอบคุณคุณอุ้มมากๆที่สละเวลามาเล่าสู่กันฟังนี่เอ่อเป็นการเล่าครั้งแรกที่เล่าเรื่องได้ดีมากฮะคุณอุ้ม นะ
ครับผม
ครับผม ขอบคุณมากๆนะคุณอุ้มนะเดี๋ยวยังไงรอเรื่องต่อไปนะ
ได้เลยครับพี่เน่ครับขอขอบพระคุณพี่เน่กับทีมงานแล้วก็ท่านผู้ฟังด้วยด้วยนะครับ
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับคุณอุ้ม
คร
คัรับสวัสดีครับ
บพี่ครับสวัสดีครับ